มาถึงช่วงนักข่าวพลเมืองนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ชาวบ้านกว่า สิบสี่ หมู่บ้านที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ พวกเขาได้ร่วมมือกันสร้างฝายแม้วที่บ้านขุนตื่นค่ะ เป้าหมายเพื่อสร้างความตระหนักในการจัดการทรัพยากรน้ำร่วมกัน ระหว่างคนต้นน้ำกับคนปลายน้ำ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มคนฮักป่าต้นน้ำแม่ตื่นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สายน้ำแม่ตืนเป็นสายเลือดสำคัญของจาวอมก๋อย จาวบ้านใจ๊ในก๋านอุปโภคบริโภค ตี้ผ่านมาก๋านจัดก๋านทรัพยากรต่างๆในอำเภออมก๋อย เป็นไปแบบต่างคนต่างทำ จึงขาดพลังในก๋านจัดการดูแลฮักษา จนวันนี้มีก๋านร่วมมือกันหลายฝ่าย โดยมีจาวบ้านจากหลายอำเภอรวมทั้งปี้น้องชนเผ่า ทั้งพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำของลำน้ำแม่ตืน มาร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างฝายแม้วชะลอน้ำ ภายใต้กลุ่มคนฮักป่าต้นน้ำแม่ตืน ครั้งนี้เลือกทำฝายกั้นลำห้วยจีโน ซึ่งเป็นลำห้วยสาขาของลำน้ำแม่ตืน อยู่ในเขตบ้านขุนตืน ตำบลสบโผง อำเภออมก๋อย ซึ่งลำห้วยขุนตืนสายนี้จะไหลลงน้ำแม่ปิงบริเวณเหนือเขื่อนภูมิพล และปลายทางสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
วันนี้นะครับเรา เราได้มา จัดกิจกรรมโดยการ มาสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ เพื่อให้คนปลายน้ำกับคนต้นน้ำนะครับได้ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน ให้มีการอนุรักษ์รักษาต้นน้ำร่วมกันดังนั้น คนต้นคนปลายน้ำก็จำเป็นจะต้องมาดูแลมาช่วยเหลือคนต้นน้ำนะครับวันนี้เราก็เลยมาจัดกิจกรรมร่วมกันก็คือสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ
หินทุกก้อนถูกลำเลียงผ่านมือของเจ้าบ้านเพื่อการสร้างฝาย ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการจัดการทรัพยากรของเขาเองในฐานะเจ้าของบ้านที่อยู่ต้นน้ำ ส่วนคนปลายน้ำก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยเป็นเพราะความตระหนักที่เกิดขึ้นในหัวใจที่จะรักษาธรรมชาติร่วมกัน
สายน้ำแม่ตื่นของเราเนี่ยถือว่าเป็น เป็นขุนน้ำต้นน้ำของแม่ตื่นซึ่งน้ำแม่ตื่นเนี่ยจะไหลลงไปสู่แม่น้ำปิง จากแม่น้ำปิงจะไหลลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเมื่อใด ต้นน้ำเฮาซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปิงแม่น้ำเจ้าพระยาถูกกระทำให้มันเหือดแห้งไปเมื่อใดอันนั้นหมายถึงว่า เส้นเลือดหมายถึงว่าวิถีชีวิตของคนตั้งต้นน้ำจนถึงกรุงเทพ อาจจะได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยเลยครับ
การทำฝายแม้วครั้งนี้แทบบ่ต้องใช้เงิน เพราะวัสดุทั้งหิน ทราย กิ่งไม้ หาได้ในพื้นที่ ส่วนกระสอบทราย เจ้าบ้านได้เตรียมกันมาเองจากบ้าน พอถึงเวลาพักก็นำอาหารมาล้อมวงกินกัน ภาพของการร่วมแฮงร่วมใจในครั้งนี้ สามารถสร้างจิตสำนึกให้หมู่เจ้าบ้านเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ซึ่งจะส่งผลถึงอนาคตในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพราะธรรมชาติฮื้อคุณกับมนุษย์กู้คน การดูแลรักษาก็ควรจะเป็นหน้าที่ของกู้คน โดยบ่เลือกต้นน้ำก็ว่าปลายน้ำ นักข่าวพลเมืองกลุ่มคนฮักป่าต้นน้ำแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน